DNA พรีเมียม น้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ โตเป็นสาวสวยตามรอยแม่กุ๊บกิ๊บมาติดๆสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ยิ่งนับวันยิ่งสวยออร่ามากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะออกมาเผยลุคไหนๆก็สวยฉ่ำวาวตลอด จนสาวๆหลายคนยกให้เป็นไอดอลเลยค่ะ ดูแลตัวเองดีมาก ล่าสุดกุ๊บกิ๊บกับบี้ทัศภาคได้พาลูกสาวน้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ งานนี้กุ๊บกิ๊บก็เก็บภาพมาฝากแฟนคลับเพียบเลยค่ะ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือความสวยน่ารักของสองพี่น้อง ที่ตอนนี้โตเป็นสาวกันหมดแล้ว อย่างภาพนี้ของน้องเป่าเปา ที่แต่งตัวน่ารักปล่อยผมยาวสลวยสวยน่ารักมาก ตามมาด้วยภาพของน้องคนเล็กของที่บ้านอย่างน้องเป่าเป้ ที่จัดเต็มในชุดเจ้าหญิง โอ้ยเป็นเจ้าหญิงที่น่ารักที่สุดในโลกเลยลูก ลูกสาวบ้านนี้เขาหน้าตาดีมากจริงๆค่ะ สวยตามรอยคุณแม่มาแบบติดๆเลย ความสวยออร่าของแม่ได้ส่งต่อไปยังลูกสาวเรียบร้อยแล้ว